เอามาช่องภาพผวิหมูค่อยกันในกูแกสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดียามเช้านะคะ ยามเช้าวันนี้นะคะแอปปอจะพาทุกคนมาทำนี่เลยค่ะตำมะระใส่ถั่วนะคะ ทุกคนนี่คือเครื่องทั้งหมดที่แอปปอจะทำในวันนี้ก็จะต้มน้ำไว้รอก่อนเลยค่ะ แอปปอก็จะเอาถั่วนะคะไปต้มก่อนนะคะ เพื่อจะได้ตำได้สะดวกนะ ให้ต้มให้ถั่วสุกเลยนะคะ แอปปอลืมสิ่งหนึ่งไปค่ะทุกคนตะไคร้นะคะ เครื่องแกงเรามีครบทุกอย่างเลยนะคะ เหลือตะไคร้ที่ยังไม่มีนะคะ เดี๋ยวเดินไปเอาตะไคร้หลังบ้านก่อน ตะไคร้หลังบ้านยายแอปปอนะคะ จะบอกว่าออกสวยมาก แต่ว่ามันเป็นกอเดียวนะคะ นี่เลยเรามาเอาตะไคร้กันก่อน มาตัดตะไคร้ค่ะ ทำการตัดตะไคร้ออกมานะคะ ได้มาแล้ว
เรียบร้อย
แล้วก็เอาใบมันออกค่ะ เสร็จแล้วต่อมาปอก็จะทำการเผาพริกนะคะ เพื่อความหอมขึ้น ออกมาแล้วค่ะทุกคน หน้าตาสวยงาม นี่แหละ พริกเผา
สุกแล้วค่ะ
จากนั้นก็มาเป็นกะปิค่ะ เอามาเผาเหมือนกันนะคะ ก็จะพับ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  ใช้ไม้กลัดไว้ เพื่อไม่ให้มันหลุดนะคะ จากนั้นก็จะเอาเข้าไฟค่ะ กะปิก็จะหอมขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยนะคะ ความอร่อยคูณสอง เรียบร้อยค่ะ ออกมาแล้วนะคะ หน้าตาของกะปิที่เผาแล้ว จากนั้นมาตำพริกเผากันค่ะ พริกที่เผานะคะ ไม่ใช่พริกเผานะ ใส่เกลือลงไป กระเทียมหอมแดง โขลกโขลกโขลกให้เข้ากัน จากนั้นก็ซอยตะไคร้ลงไป ตามด้วยกะปิ แล้วก็โขลกค่ะ สุดท้ายใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ นี่จะเป็นมะระที่ต้มแล้วก็ตำเรียบร้อยนะคะ น้าแอปอตำไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แอปอจะต้องตำแค่ถั่วนะคะ ที่กำลังต้มอยู่ตรงนี้เอาออกมาเรียบร้อย อันนี้ทำการหั่นแล้วค่ะ นำใส่ครกต่อ จากนั้นก็ตำ วันนี้น่าจะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่อร่อยสำหรับแอปปอเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาออกมาก่อน ตั้งน้ำมันแล้วก็ใส่เครื่องแกงที่แอปอตำลงไปคั่วให้หอมๆนะคะ โอ้โห กลิ่นหอมโชยมาเลย บรรยากาศยามเช้าอากาศดีดีเหมาะกับการทำกับข้าวยามเช้ามากเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่มะระและถั่วที่ตำไว้นะคะ ลงไปผัดคั่วให้คลุกเคล้ากัน โห หน้าตาของวันนี้นะคะ เห็นแล้วหิวแล้วค่ะทุกคน จากนั้นนะคะก็ใส่ผงนัวลงไปเพิ่มความนัวอีกนิดนึงค่ะ สุดท้ายนะคะ เพิ่มใบแมงลักลงไปค่ะ เพิ่มความหอมอีกหน่อยนะคะ แล้วก็คนอีกสักรอบ เรียบร้อยค่ะ ขอชิมก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นอย่างไร อือหือ ดูหน้าแอปอสิคะ ฟินมากอร่อย นำใส่ถ้วยเลยค่ะ จานสีไม่ใช่ถ้วย เรียบร้อยค่ะ ตำมะระกับถั่วนะคะ นี่เลยเมนูอาหารเช้าของวันนี้ มากินข้าวเช้าด้วยกันไหมคะ อร่อยจริงๆนะ ใครเคยกินแบบนี้บ้างคะ ตำมะระใส่ถั่วนะคะ ก็คือผสมคลุกเคล้ากันนะแอปปออยากจะบอกว่าอร่อยมากจริงๆ กินยามเช้านะคะ ยิ่งถ้าเป็นข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ เหมาะเลยแต่ว่าวันนี้แอปปอไม่มีค่ะ มีแต่ข้าวเจ้านะคะ แต่ก็กินแล้วก็อร่อยเหมือนกัน หอขออีกสักคำขออีกสักคำ อันนี้ที่เห็นมือยื่นมานี่มือของยายแอปปอเองนะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นข้าวเบอร์นะคะ ทุกคนข้าวเบอร์ที่คุณป้าเอามาให้นะคะ นี่ข้าวเบอร์ใส่ยอดฟักทองก็ขอกินหน่อย อร่อยไม่แพ้กันเลย นี่ขอยกนิ้วให้ แอปปอก็จะกินอีกสักคำนะคะ ใส่ยอดมะระเอ้ยไม่ใช่ยอดมะระยอดฟักทองอีกสักคำอีกสักคำความอร่อยที่หืม ช่วงเช้ากับความอร่อยที่แบบลงตัวมากๆเลยแอปปอกับยายก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ ตำมะระใส่ถั่ว อิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนจะขอตัวลาไปแล้วนะคะบ๊ายบาย